สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็ตัดกิ่งมะเดื่อฝรั่งขายนะคะ ก็เป็นกิ่งละแปดสิบบาทอันนี้เป็น ไวท์เจนัวนะคะหวานมากๆเลยอันนี้เป็น อิลักกี้ค่ะ ลูกสีดำๆนะคะแล้วก็หวานมากๆเหมือนกันดกทนอึดนะคะอิลักกี้ปลูกนี่ไม่ต้องกลัวตายเลยนะคะทนมากๆเลยค่ะ ได้กินแน่นอนนะคะทุกภาคอันนี้เราก็จะไปขายกิ่งละแปดสิบนะคะ นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งอิลักกี้ค่ะ นี่ก็ไวท์เจนัวนะคะนี่ นี่เดี๋ยวเราก็ จะเอาไปลงขายนะคะกิ่งละแปดสิบ ที่เพจดาวบ้านนาค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะขายได้หรือเปล่าค่ะ อันนี้ดาวก็ลงขายแล้วนะคะที่เพจของดาวเองค่ะ นี่นะคะก็มีลูกค้าหลายท่านนะคะให้ความสนใจมากเลยก็มากกว่ากิ่งมะเดื่อที่เรามีอีกนะคะ บางท่านก็ ต้องจองไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวดาวขอไปตอนกิ่งไว้เยอะๆแล้วเดี๋ยวดาวจะเอามาลงขายอีกนะคะ รอกันหน่อยนะ อันนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนการแพ็คของของดาวเองนะคะ อันนี้เป็นแพ็คกิ่งมะเดื่อฝรั่งค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้กิ่งเนี่ยไปถึงแล้วเหี่ยวนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเจาะรูที่ถุงไปเพื่อให้มีการระบายอากาศด้วยค่ะ แบบนี้นะคะใส่กล่องค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วหนึ่งกล่องนะคะ วันนี้มีหลายบางท่านก็สั่งสองกิ่งนะคะ เราก็จะเด็ดใบออกบ้างเพื่อที่จะช่วยลดการคายน้ำนะคะเวลาเอาไปปลูกเนี่ยเอาใบออกได้นะเพราะว่า ใบเนี่ยมันจะ คายน้ำนะคะ ถ้าไม่มีใบเนี่ยก็สามารถปลูกได้นะเราเคย เอาใบออกหมดเลยนะคะแล้วก็ปลูกก็รอดทุกกิ่งนะคะ อยู่ที่รากค่ะถ้ารากดีนะคะ ยังไงก็รอดค่ะยิ่งเป็นกิ่งตอนแบบนี้จะรอดง่ายอันนี้เราก็แพ็คเป็นกิ่งชำนะคะ ให้กับลูกค้าค่ะก็คือเดี๋ยวเราจะแถมกิ่งสำหรับเอาไปชำด้วยให้ไปหัดชำเล่นกันนะคะ ท่าละสองกิ่งค่ะ แบบนี้นะไวๆเลยค่ะ เทคนิคการชำ แพ็คกิ่งชำนะคะไม่ให้ เหี่ยวไวเหี่ยวไวนะคะคือให้มีความสดก็คือนี่เราจะใช้ตัวช่วยแบบนี้เลยค่ะไปถึงเมื่อไหร่ก็มีความสดแน่นอนนะคะ ตัวนี้เหมือนเป็นตัวซีลอาหารนะคะก็เป็นตัวนี้เลย นี่ค่ะ พอกิ่งไปถึงก็จะมีความสดมากๆเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการ ปิดกล่องแล้วค่ะ อ้าวหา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  อันนี้เราก็จะแถมท่านผู้ชมนะคะ แถมไปสองอย่างนะ แถมกิ่งชำกับอะไรอีกอย่างหนึ่งไปลุ้นกันเอาเองนะคะ เขียนชื่อค่ะ แพ็ค แบบนี้ เรียบร้อยค่ะหนึ่งกล่อง เราใส่วางไว้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนการ ใส่ของแถมนะคะ แล้วก็แพ็คปิดค่ะ แบบนี้ ไม่ยากนะคะ เรียบร้อยค่ะ มีความสุขนะคะกับการขาย ขายต้นไม้ที่เราปลูกเองค่ะ อันนี้ ของแถม ปิด แพ็ค เรียบร้อยค่ะ อันนี้เราส่งเป็นไปรษณีย์นะคะ เรียบร้อยไวไหมคะสามละ อันนี้ก็ของแถม ต่างๆ ใส่ลงไปให้ครบเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เตรียมส่งพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ สวัสดีค่ะ